สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับการทำป๊อปอัพง่ายๆสไตล์ครูหญิงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวัดกระดาษนะคะ ทั้งสองฝั่งให้เท่าๆกันนะคะ ฝั่งละ สิบเซนติเมตรค่ะ จะเห็นว่าเรามีเส้นกึ่งกลางนะคะ เราจะวัดไปทางขวา สองเซนติเมตรค่ะ และวัดมาทางซ้าย สี่เซนติเมตร และ สองเซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้วงเวียนนะคะ เพื่อมาทำส่วนหลังของหอยทากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนหลังของหอยทากแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดส่วนตัวของหอยทากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปครูหญิงจะขีดเส้นสองเส้นนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นตัวป๊อปอัพหอยทากได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้มีดคัตเตอร์กรีดตามตัวหอยทากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ หลังจากที่เรากรีดตามรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะตัวหอยทากเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ปลายแหลมของวงเวียนค่ะ ขีดเส้นนะคะ เพื่อให้ง่ายในการพับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราสามารถใช้ยางลบลบรอยดินสอได้เลยค่ะ และแกะปากแกะตาของหอยทากนะคะ จากนั้นเราลองพับตามรอยเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการลงสีของหอยทากนะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะมีความเป็นศิลปะมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณครูหญิงก็ได้เท่านี้ค่ะ หลังจากนั้นจะใช้กระดาษสีมาทำเป็นปกของป๊อปอัพค่ะ เราจะตัดขอบนะคะ แล้วเราก็จะติดปกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดปกเลยค่ะ ก็สำเร็จแล้วนะคะสำหรับการทำป๊อปอัพหอยทากค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ